โอ้โหสวัสดีสวยจังวันนี้มาทำอะไรลูก
มา
<laughs> เดี๋ยวพ่อบอกให้ วันนี้เราจะมา เอาของเหลือใช้ไปทำประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ทำยังไง
เนี่ยเราจะเอาอันเนี้ย ไปปิดปลั๊กไง เดี๋ยวถ้ามันหมดแล้วเราจะดึงมันออกมา เราไปปิดปลั๊กที่มันเป็นรูๆ อ่ะ
ทำเลย
ทำเลยเหรอ ได้นี่นี่เดี๋ยวอ่ะกิ้วแก้มถ่ายเอานี้ให้หน่อย
เอากี่แค่นี้นะเอา เปอร์เซ็นต์แค่นี้ได้ไหม
ไม่ได้วางไว้ดิ เราดึงอันนี้ออกนะเราใช้สมมติว่าหมดแล้วนะ
โอเค
<laughs> สมมติว่าหมดแล้วเราก็ดึงฝาออกมา
แล้วพวกเราก็จะไปฟ้องแม่
เห็นไหมมันเปิดปิดได้เห็นไหมปึ๊บ เดี๋ยวอย่าเล่น เอานิ้วคนทำสิ แล้วพ่อก็จะตัดอันนี้มาให้เอานิ้ว
มีคุณชมนะ
นี่น่าอยากทำเหรอ
คือที่หน้านั่งดิ
ปึ๊บ ไหนเอานิ้วว่าจะทำไง ปึ๊บแปะไปเดี๋ยวนิ้วแกะดีกว่าพ่อแปะให้นิ้วแกะ
เอาหนูอยากลองแปะกับแกะ
อยากลองแปะกับแกะด้วย
โอ้ดูท่าน้องนั่งดิ
<laughs> จีน่านั่งดีๆสิลูก
ขัดสมาธิเร็ว
จีน่านั่งสวยๆ
ขาสมาธิหนูนั่งไม่เป็นค่ะ
เดี๋ยวเล่นไม่ได้ มันเป็นไฟ <laughs> นี่ เอานิ้วแกะ
ให้นั่งขาสมาธิไม่ได้ให้สวัสดี
แกะได้ไหม แกะเป็นไหม
แกะอะไร แกะเป็น
เดี๋ยวพ่อแต่งให้ก่อน
หมายถึงแกะพลาสติกนี่
เด็กๆอย่าทำเองนะเนี่ยกรรไกรบางคมเนี่ยต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่หรือว่า มันอันตรายเดี๋ยวมันบาดมือ
ต้องอยู่กับผู้ใหญ่ ต้อง
เราได้แล้วนี่ไง
ผู้ใหญ่
เนี่ย แกะเลยแกะ
แกะ
ก่อนเดี๋ยวเราจะไปแปะให้เพื่อนๆดู <laughs> เอานิ้วตลกอีกแล้ว ทำไมตลกอยู่วะลูกใครวะ
ก็พ่อบอกให้แก่อะ
พ่อแกะอันนึง
อ้าวนี่แหมทำหนังตลกเลย แกะเอาอย่างนี้สินี่เราจะมาเดี๋ยวพ่อทำให้เดี๋ยวพ่อทำให้ดีกว่า
ก็พ่อบอกให้แก่อันนิวก็เลยแกะ อันนิวบอกสรุปไม่ได้ทำ
หนูอยากทำอ่ะ
ไม่ทำแล้ว พ่อทำให้แล้ว
จีน่านี่ไม่ได้ทำ
พ่อ
ไป
อะไรเลย
มา
แปะ
ถือไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อพาไปแปะ ไป
ไป
ตรงไหนที่มีปลั๊กอันตราย ที่บ้านใครมีเด็กน้อยนี่ตรงนี้นิ้ว
ไม่มีบ้านเราไม่มีเด็กน้อย
นี่ไงเจอแล้ว นี่
อ้าว
เดี๋ยวพ่อทำให้เดี๋ยวพ่อทำให้เดี๋ยวพ่อทำให้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ลองซัดเพิ่มเลย
นี่
ใกล้จะน่ากินแล้ว
ปั๊บ
ไปล้างมือก่อน
ลอง
ปั๊บ
ไม่ก็มาแอบเปิดเนี่ยแอบเปิดก็
เปิด
เดี๋ยวเปิดก่อน
เอามือไปเหยียบ
ปึ๊บใช้ได้เปล่าเฮ้ยใช้ได้วะนิ้วเนี่ย
ไปชาร์จแบตหนูชาร์จไม่ออก
เดี๋ยวเราจะใช้แล้วก็เสียบ
ของหนูมัน
นี่อย่าบังที่หลกอย่ามือบังเดี๋ยว ฮึบเฮ้ย
เอาหนู
ใช้ได้ไงอ่ะ
แล้วหนูอ่ะ
เฮ้ยยอดเลยอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยปัญญาอ่อนมากเลยอ่ะ
เอานิ้วยกนิ้วก่อนยกนิ้วก่อนใช้ได้ไหมยกนิ้วก่อน
ไม่
ยกนิ้วพอดูก่อนยกนิ้วโป้งก่อน เฮ้ยใช้ได้จริงใช่ไหม
ไม่น่าเกลียดได้ไหม
เฮ้ยระวังดูดนะ เออลอง
ไฟดูดไฟดูด
เอาไปใช้กันดูเนาะมันก็มีประโยชน์อยู่นะ
ไปดูไป
ไม่
สำหรับบ้านที่มีเด็กเล็กบ๊ายบายก่อน
ดู
ไม่มีบ้านเราไม่มีเด็ก
บ๊ายบา ย